สวัสดีค่ะน้องเนยค่ะจาก The Letter ค่ะ
สวัสดีค่ะโซโบค่ะจาก The Letter ค่ะ
วันนี้มาร่วมงานนะคะ Sabuy Maxi Insurance Camp ค่ะ
ติวเข้มเต็มแม็กพิชิตบัตรนายหน้าค่ะ
บรรยากาศก็คือสนุกมากเลยเนาะพี่ส้มนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นอกจากที่แบบเราจะมีการ training ข้อสอบแล้ว อาจารย์ก็ยังมีแบบสอดแทรกความรู้นะคะ อื่นๆแบบเข้ามาให้เราด้วยนะคะ โดยเฉพาะความรู้เกี่ยวกับคปภเพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องไกลตัวเราเนาะบางทีแบบบางข้อเกี่ยวกับกฎหมายอะไรเงี้ยค่ะ แต่วันนี้โอ้โหได้ความรู้หมดเลย อาจารย์แบบว่า guideline แล้วก็ให้ข้อมูลแบบเต็มที่มากๆเลย แน่นอนค่ะว่าความมั่นใจเราต้อง 99.99%
ใช่แล้วค่ะ
หรืออาจจะ 100%ไปเลยนะคะ คือพกความมั่นใจมากๆว่าต้องสอบรอบเดียวให้ผ่านต้องได้รอบนี้ค่ะ
ต้องได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ มั่นใจแน่นอนค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะสำหรับคุณพี่ๆนะคะ สาขานะคะในเครือ sabuyspeed แล้วก็ใน The LETTER POST SERVICE นะคะ อยากให้มาสมัครสอบนะคะ หรือสอบนายหน้าเนี่ยกับทาง Sabuy Maxi เลย เพราะว่าทาง Sabuy Maxi เนี่ยอำนวยความสะดวก และแน่นอนค่ะว่าการสอบบัตรนายหน้าการมีบัตรนายหน้าเนี่ยนะคะ เราสามารถเพิ่มช่องทางรายได้ มากกว่า 1 ช่องทางที่เราแบบเปิดร้านอาจจะเปิดร้านขนส่งอยู่นะคะ แต่ถ้ามีประกันภัยเข้าไป1แหละดึงดูดลูกค้าใช่ไหมคะพี่ส้ม
ใช่แล้วค่ะ
2นะคะเพิ่มช่องทางรายได้ ซึ่งมีการมีรายได้มากกว่า 1 ช่องทางเนี่ยตอนนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับทุกคนเลยค่ะ และยิ่งเรามีบัตรนายหน้านะคะ การขายประกันภัยจะถูกต้องตามกฎหมาย เราสามารถแบบโอ้โหเดินทางไปเสนอขายที่ไหนก็ได้
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
ให้ใครก็ได้ค่ะ และแน่นอนค่ะ เพิ่มช่องทางรายได้แบบโอ้โหมากกว่าอย่างที่เราบอกว่าประกันมันไม่ได้มีแค่1ใช่ไหมคะเราสามารถเสนอได้ 2 3 4 ประกันภัยนะคะ ซึ่งมีหลายประเภทมากๆเลยยังไงก็ขอเชิญชวนค่ะ ให้พี่ๆนะคะมาสมัครสอบนะคะ แล้วก็ทาง Maxi เนี่ยเขา training นะคะ ให้ข้อมูลแบบดีมากๆเลย มาสมัครสอบกับเราเลยนะคะ พร้อมเราไปเลยนะคะ แล้วก็จะได้แบบความรู้ได้เพิ่มช่องทางรายได้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะนะคะแล้วก็อีกอย่างฝากไว้เลยค่ะน้องเนยนะคะในส่วนของการเข้าสอบครั้งนี้ค่ะแน่นอนค่ะนะคะทุกท่านยังจะได้รับความเชื่อมั่นและความมั่นใจต่อตัวเองนะคะว่าเรามีในส่วนของใบอนุญาตนะคะในส่วนของบัตรนายหน้าอีกด้วยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าพลาดทุกๆงานทุกๆพื้นที่ทุกจังหวัดเลยนะคะที่ Sabuy Maxi เขามีการจัดอบรมแล้วก็การสอบในทุกพื้นที่ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็หลังจากที่สอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็มีผลว่าทั้งผ่านแล้วก็ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านนะคะ
<laughs> แต่ไม่เป็นไรนะคะสำหรับคะแนนที่ไม่ผ่านนะคะ เราก็จะไปตั้งใจใหม่เนาะเพราะว่าเหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ ก็จะมาไฟใหม่นะคะ สอบใหม่นะคะ อยากให้สบายแม็กซี่จัดอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะได้มาสอบใหม่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สู้ๆ